ยะซอง สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ เด็กๆนะคะที่เขาชอบมาเล่นที่บ้านหนูนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะ ก็เด็กทั้งหมดนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ลูกของหนูหมดนะ ก็จะเป็นลูกของเพื่อนบ้านนะคะ ที่เขาแบบมาเล่นกันที่บ้านของหนูนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูด้วยกันนะว่าเขาเล่นอะไรบ้างนะคะ มาลองมาดูนะคะว่าเด็กม้งเนี่ยซนไหม เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปแบบ ให้ดูนะคะ อันนี้คือเขาไม่น่าจะรู้ตัวเนาะว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปนะเด็กๆเล่นนะคะ <laughs> ก็ถือว่า โอเคค่ะ ก็ ไม่ได้เล่นแรงอะไรมากนะคะ ก็เล่นประมาณนี้นะ เดี๋ยวยังไงจะให้ดูค่ะ
โอ้ใจ เบ้เบ้เบ้แต่ยาบอก เว้ น่ารักจัง นี่เดี๋ยวมึงค่อยเชิญกูนะเจ๊ กูอดก่อนไปดูทะเลสิมาหรอ ก็หมด ก็หมดใช้อ้อ ใช้ที่ แต่อันนี้เราใช้ด้วยกันนะ ลูกปัดนะ ของเล่นเนี่ยลูกปัดใช้ใครใช้มันเว้ย ไข่เดียว โอเคมดไปหมดแล้ว อาจจะหน่อยสิ เออนั้นก็อยู่บ้านใครบ้านมันแล้วกันนะ ไม่ เอาตรงแกไปด้วย ไม่
ยะซอง สวัสดีค่ะ มาเล่นที่บ้านป้าสนุกไหมคะ สนุกเนาะ ทำไมชอบมาเล่นที่บ้านป้าจังเลย เป็นยังไงคะ มาอันนี้ก็เป็นแบบ เด็กของ เป็นลูกของเพื่อนบ้านเนาะ ก็คือ ช่วงปิดเทอมเนี่ยเด็กๆก็จะไม่ไปไหนเนาะ ก็จะมาแบบถ้าไม่ไปขึ้นต้นไม้นะคะ ก็จะมาแบบ มาเล่นที่บ้านเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ นี่แต่ละคนนะคะ มีเยอะนะ พอดีแบบบ้านของ ของน้องนะคะก็จะมีหลายๆคนเนาะ ก็บริเวณเพื่อนบ้านที่อยู่รอบๆเนี่ยเขามีลูกเยอะเหมือนกันนะคะดูสิมาเล่นนะคะ มีตั้งแต่ตัวเล็กๆประมาณนี้เลย อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ เปรี้ยวไหม เปรี้ยวเนาะ นี่คนนี้จะรู้สึกว่าจะเป็นคนเล็กสุดนะคะนอกนั้นก็จะแบบ โตหมดเลย นะคะดูสิแต่ละคนที่เขามาเล่นเนี่ยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะนี่ ก็ปกติก็เด็กๆก็จะมาเล่นกันที่บ้านของหนูนะคะประมาณนี้นะคะ ก็ให้เขาเล่นเต็มที่นะคะแต่ถามว่า คุณป้าดุไหมมาเล่นแบบเนี้ย
ไม่ดุค่ะ
ไม่ดุนะ ใช่ปกตินะคะปกติหนูจะไม่ด่าเด็กๆนะเวลาเขามาเล่นก็คือปล่อยให้เขาเล่นเต็มที่นะคะ เล่นประมาณนี้เลยนะคะ แต่ก็มีบางครั้งเราก็ต้องเตือนเขาบ้างนะคะอย่างเช่นแบบถ้าเล่นแรงเกินไปหรือว่าแบบเสียงดังเกินไปประมาณนี้นะคะก็บอกให้เด็กๆไม่ต้องเล่น ดังๆนะคะเนี่ย อันนี้ก็คือช่วงปิดเทอมนะคะก็เด็กก็จะมาเล่นประมาณนี้เลย นะ เล่นดีๆนะอย่าแกล้งกันนะคะไม่เอานะห้ามแกล้งกันนะคะ นี่สุดยอดเลย อันนี้เด็กของเพื่อนเป็นลูกของเพื่อนบ้านหมดเลยนะคะ ก็ถ้าเป็นลูกของเพื่อนบ้านก็มี 1 2 3 4 5เนาะเป็นของเพื่อนบ้านนะคะที่อยู่ใกล้กับบริเวณบ้านของหนูนะคะ ก็ให้เล่นประมาณนี้เลยนะคะก็มีทั้งหมด5คนนะ ที่เป็นลูกของเพื่อนบ้านเนาะ นี่ คนนี้ก็เล่นอะไรเนี่ย
ว่าแล้ว
มีทั้งเล่นแบบของเล่นนะคะ แล้วก็มีทั้งเล่นแบบ เล่นตุ๊กตาก็มีเนาะเนี่ยอย่างเช่นคนนี้ อันนี้ก็เล่นลูกเป็ดนะ คนนี้ก็เล่นโยนตุ๊กตาเหมือนกัน คนนี้ก็เล่นตุ๊กตามีชีวิตนะคะก็เป็นลูกแมวเนาะ เล่นไปเล่นมาสุดยอดจริงๆเลย เวลาเล่นน้องนะคะก็เล่นเบาๆเนาะ อย่าเล่นแรงนะคะเดี๋ยวน้องเจ็บนะ
สามคนเลยนะ
ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ให้เด็กๆเล่นนะคะ ถามว่าด่าเด็กๆไหม <laughs> บางครั้งก็ว่าให้เหมือนกันเนาะอย่างเช่นแบบกรณีที่แบบเขามาแล้วก็ เสียงดังเกินไปหรือว่าแบบ ไม่ค่อยฟังแบบเนี้ยก็ว่าให้เหมือนกันนะ แต่ถ้าจะด่าแบบแรงๆก็ไม่ด่าเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ลูกของเราค่ะมันเป็นลูกของแบบเพื่อนบ้านเนาะมีอะไรที่แบบเราเตือนได้เราก็เตือนเนาะ คนหนึ่งก็เล่นโทรศัพท์ มีทุกรูปแบบเลยนะ มีทั้งเล่นตุ๊กตาเนี่ย อย่างเช่นเล่นแบบเนี้ย อันนี้เป็นตุ๊กตาเลยนะเนี่ย เล่นแบบนี้เลย เวลาเล่นแบบนี้ก็เบาๆนะคะ ระวังน้องนะคะ เล่นเบาๆนะ อย่าเล่นแรงนะ อันนี้เป็นตุ๊กตามีชีวิตนะ ถ้าเล่นแรงเดี๋ยวเขาตายนะคะ
ถ้าเป็นยังตีเตจะกลาย
นี่ โอ้สุดยอดจริงๆ ตัวนี้ชื่ออะไรนะตัวเนี้ย ชื่ออะไรนะ เจ้าอะไร เจ้าดำเหรอ ใช่ไหม เจ้าดำดูสิเนี่ย โอ้โห อุ่นเนาะเจ้าดำเนาะ ถ้าหน้าร้อนนี่นะ เจ้าดำไม่ไหวอ่ะ เอามาใส่แบบเนี้ย ไม่ไหวแน่ๆเลย ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่คือถ้าเอาเจ้าดำมาเล่นแบบนี้นี่เจ้าดำจะมีความสุขมากเลย มันจะได้อุ่นเนาะ ถ้าหน้าร้อนนี่เล่นแบบนี้นี่เจ้าดำไม่ไหวแน่ๆเลยป้าว่านะ นี่คนนี้ก็เล่นตุ๊กตาแบบนี้ เล่นอะไรคะ หนูเล่นอะไร โอ้
แยกย้ายอยู่อ้วนทำไมไม่แยกย้าย
อันนี้ก็เล่นตุ๊กตาตัวเล็กๆนะ สุดยอดเหมือนกันนะคะ นี่ ก็ ปกตินะคะ ก็ไม่ค่อยแบบ ไปทำไร่ทำสวนเนาะ ก็จะอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ ทำงานของตัวเองไปนะคะ อร่อยไหม อร่อยนะคะ ชื่ออะไรครับ ชื่อพี่สิกเหรอ โอ้มีหลายคนเลยนะคะเนี่ย สุดยอดจริงๆนะคะ ก็ไม่เข้าใจนะ ถ้าเป็นบ้านของหนูเนี่ย เด็กๆเขาจะชอบมาเล่นกันเนี่ย ถ้าเด็กๆไม่ไปขึ้นต้นไม้ ก็จะมาเล่นที่นี่เลย ก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะลูกเราเนาะ ลูกแบบเพื่อนบ้านก็มาเล่น อย่างเต็มที่เลย เดี๋ยวเราจะไปดูสองคนนี้สิ เล่นอะไรกัน
เล่นเกมอยู่
เล่นอะไรนะ
เล่นเกมอยู่
เล่นเกมอยู่เหรอ สนุกไหมครับ
สนุก
สนุกเนาะ นี่ เล่นเบาๆนะ ระวังเดี๋ยวน้องกัดนะ ไม่เล่นแรงนะคะ
เดี๋ยวลูกแมวก็กัด
โอ้ ใช่ ดูสิ ก็ปกตินะคะ ก็ของเล่นที่เด็กๆของเราเล่นกันนี้นะคะ ก็จะเป็นของแบบถ้าเป็นพวกตุ๊กตาอะไรประมาณนี้นะคะ คือเขาจะมาบริจาคให้เนาะ แล้วก็เอามาวางไว้ แล้วก็เด็กๆก็จะมาเล่นอย่างนี้นะ เกือบจากทุกวันเลยนะคะ ก็คือเล่นตั้งแต่เช้ามาเลย ถ้าถึงแบบเที่ยงก็จะไปแบบ กินข้าวเสร็จใช่ไหม ใช่ไหมคะ แล้วก็มาเล่นต่อใช่ไหม ถ้าสมมุติป้าไม่ไล่ให้ไปกินข้าวนี่ไม่ไปเลยใช่ไหมคะ ใช่เนาะก็ต้องไล่ให้เด็กๆไปกินข้าวเนาะคือเขากำลังเติบโตอยู่เนาะ ก็จะให้เขาไปกินข้าวก่อนแล้วก็ค่อยมาเล่นต่อนะ อันนี้ปกติก็หนูจะไม่ค่อยด่านะอย่างที่หนูว่านะคะ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเขาไม่เล่นแบบโซนเกินไปอะไรประมาณนี้นะหนูจะไม่ว่าเลยนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นบ้านของหนูนะคะ ก็เด็กๆก็จะมาเล่นเต็มที่ได้นะคะ แต่ <laughs> ขออีกอย่างหนึ่งคืออย่าส่งเสียงดังนะคะห้ามส่งเสียงดังแล้วก็แบบอย่าแบบกระโดดแรงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเล่นแบบลักษณะแบบเล่นเบาๆแบบเนี้ย ก็คือเล่นตุ๊กตาลูกเล่นของเล่นประมาณนี้หนูจะไม่ว่านะคะ ก็ถ้าเราดูนะคะก็แบบ เขาก็มีความสุขในแบบของเขาเนาะ ของเด็กดอยนะคะเป็นเด็กม้งนะคะ ก็ประมาณนี้เลย เขาก็มีความสุขนะ แต่ปกติเนี่ยก็เด็กๆที่นี่ชอบตีกันไหม ตีกันไหมคะ ไม่ค่อยตีกันนะคะปกติถ้ามาเล่นก็จะมาเล่นในลักษณะแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลย นะคะ ก็แบบ เป็นความสุขนะคะของเด็กๆเนาะที่เขามาเล่นแบบนี้นะ ปกติก็ไม่ว่าให้นะก็คือเล่นได้นะคะ แต่ขออย่างเดียวคือห้ามส่งเสียงดังแล้วก็แบบ อย่าตบตีกันอะไรประมาณนี้นะคะถ้า ส่งเสียงดังหรือว่าตบตีกันแรงๆแบบนี้ก็จะ ไล่ให้กลับบ้านเนาะกลับบ้านใครบ้านมันเลย ประมาณนี้นะคะนี่ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะคะก็คือให้มาดูเนาะว่าเด็กๆเนี่ย ของม้งเนี่ยปกติถ้าแบบ เยอะแบบนี้เขาเล่นเขาก็จะเล่นประมาณนี้นะคะ ก็ปกติยังเล็กอยู่นะถ้าแบบก็ยังไม่เล่นแบบยิงนกตกปลาอะไรประมาณนี้เด็กเขาไม่ทำกันนะคะเด็กที่นี่นะส่วนใหญ่ก็จะเล่นตุ๊กตาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้นะคะขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันในคลิป ต่อๆไปค่ะ
ไม่ยังกินอะไรอ่ะ